วิธีเลือกทำเลสำหรับทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย ทำเลถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆของธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขาย บางธุรกิจทำดีทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสินค้า บริการ พนักงานขาย แต่เสียอย่างเดียวคือ เรื่องทำเลไม่เหมาะ ทำยอดขายไม่ได้ตามเป้า วันนี้ผมจึงขอเสนอวิธีเลือกทำเลสำหรับทำธุรกิจส่วนตัวหรือค้าขายเพื่อให้ขายดี ดังนี้ครับ 1. เลือกทำเลให้เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าของคุณ แต่ละทำเลลูกค้าก็จะต่างกันไป เช่น ทำเลหน้าโรงเรียนเอกชนชื่อดัง นักเรียนมักมีฐานะและใช้เงินได้ง่าย สินค้าพวกอาหารที่เด็กนักเรียนชอบทาน เช่น สเต็ก ไอศครีม ถึงราคาจะสูงหน่อยแต่จะขายดี ในทางกลับกัน ทำเลตามตลาดนัดชานเมือง ลูกค้ามักจะซื้ออาหารไปทานที่บ้าน และลูกค้ามักจะคาดหวังว่าอาหารจะราคาไม่แพง ดังนั้น ถ้าขายอาหารก็ควรจะเป็นของที่ใส่ถุงกลับไปทานที่บ้านได้ และราคาไม่แพงมากนัก เป็นต้น ดังนั้นถ้าคุณมีสินค้าของคุณแล้ว คุณต้องพิจารณาว่าสินค้าของคุณมีกลุ่มลูกค้าคือใคร และทำเลไหนที่เหมาะที่จะขาย แม้แต่ในสถานที่เดียวกัน เช่น ในห้างสรรพสินค้า เคยสังเกตไหมครับ ร้านอาหารพวกฟาสต์ฟู้ดมักจะตั้งไว้หน้าห้างสรรพสินค้าใกล้ถนน เพราะว่าจะขายอาหารฟาสต์ฟู้ดให้กับวัยรุ่นที่บางคนไม่มีรถส่วนตัว อาจจะเดินทางมาทางรถไฟฟ้าหรือรถเมล์ แต่เรามักจะไม่ค่อยเห็นพวกชุดชั้นในวางขายหน้าห้างสรรพสินค้าเลย คุณคงเดาเหตุผลได้ไม่ยากเพราะอะไร และแต่ละทำเลก็จะมีเวลาขายดีที่แตกต่างกัน เช่น ห้างสรรพสินค้า ลูกค้าจะมาเดินเยอะช่วงตอนเย็นหรือเสาร์อาทิตย์ ส่วนทำเลแถวสีลม ร้านค้าจะขายดีช่วงพักเที่ยงกับช่วงเย็นที่พนักงานบริษัทเลิกงาน 2. ค่าใช้จ่าย อันนี้ก็สำคัญมากเพราะธุรกิจขนาดเล็ก ไม่ได้มีเงินมากที่จะเลือกทำเลที่มีค่าใช้จ่ายสูงได้ เจ้าของธุรกิจก็ควรเลือกทำเลที่มีกลุ่มลูกค้าและค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมกับฐานะของกิจการ ในตอนเริ่มทำธุรกิจหรือค้าขาย ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าจะค้าขายในบริเวณนั้นแล้วขายดีไหม ควรที่ทำการเช่าก่อนที่จะเซ้ง เพื่อทดสอบว่าทำเลนั้นเหมาะกับสินค้าของเราหรือไม่ ถ้าขายดีแล้วค่อยเซ้งหรือซื้อที่บริเวณนั้นทีหลังครับ 3. คู่แข่งขัน ถ้าบริเวณที่คุณเลือกไม่มีคู่แข่งเลย ไม่ใช่ว่าเราจะขายได้ดีนะครับ สังเกตดูว่าธุรกิจบางประเภท เช่น ร้านขายเครื่องกีฬา มักจะอยู่รวมกันหลายๆร้าน เพราะจะดึงดูดลูกค้าได้ดีกว่า ลูกค้าจะได้มีทางเลือก ถ้าร้านขายเครื่องกีฬาขายอยู่ร้านเดียวโดดๆ มักจะขายไม่ค่อยดี แต่ในกรณีที่ร้านคุณอยู่ในดงคู่แข่ง เช่น เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวในศูนย์อาหาร คุณก็ต้องดูว่าคู่แข่งคุณทั้งทางตรง คือ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวมีกี่ราย และคู่แข่งทางอ้อมเช่น ร้านอาหารชนิดอื่น แต่ละร้านมีจุดเด่นอย่างไร สินค้าของเรามีจุดเด่นไม่ว่าจะหน้าตาอาหาร รสชาติ ราคา ที่จะดึงดูดลูกค้าได้ไหม ถ้าดูแล้วสู้ได้ ถึงจะอยู่ในดงคู่แข่งก็ไม่ต้องกลัวคู่แข่งครับ 4. สิ่งแวดล้อมรอบๆ ถ้าร้านเราอยู่ใกล้กับร้านที่มีชื่อเสียงมากๆ ก็เป็นไปได้ว่าร้านใกล้ๆที่มีชื่อเสียงมีลูกค้าเยอะ ลูกค้าก็อาจจะมาซื้อสินค้าจากร้านคุณด้วย ถ้าสินค้าของร้านข้างๆสอดคล้องกับร้านคุณ ดูตัวอย่างง่ายๆเลยครับ หน้าร้าน 7-Eleven มักจะมีอาหารรถเข็นหลายเจ้ามาขายเช่น หมูปิ้ง ก๋วยเตี๋ยว เพราะ 7-Eleven มักจะมีลูกค้าเยอะ พวกอาหารรถเข็นก็จะพลอยขายดีไปด้วย เพราะบางคนก็อยากกินอาหารทำสด ไม่ใช่อาหารแช่แข็งจากใน 7-Eleven แต่ในทางกลับกัน ถ้าสิ่งแวดล้อมรอบร้านคุณไม่ค่อยเหมาะสมกับการทำธุรกิจของคุณ ก็อาจจะเป็นผลเสียได้ ผมเคยเห็นร้านคาราโอเกะเปิดใกล้กับร้านขายโลงศพ คงเดาไม่ยากว่าสุดท้ายแล้ว ร้านคาราโอเกะจะเปิดอยู่ได้นานหรือไม่ หวังว่าบทความนี้จะช่วยให้ผู้ทำธุรกิจส่วนตัวได้มีไอเดียในการเลือกทำเลในการทำธุรกิจ หรือค้าขายได้ดีขึ้นครับ